ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา เราได้มีการเกาะติดความเคลื่อนไหวของ Honda ในการเตรียมแผนพัฒนามอเตอร์ไซค์แบบแรลลี่อีกหนึ่งโมเดล ที่คาดว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ ที่งานโตเกียวมอเตอร์โชว์หรือจะเป็นงานอิกมาโชว์อิตาลีก็เป็นได้ จากการวิเคราะห์ข้อมูลล่าสุดนั้นยืนยันกับคุณผู้ชมได้เลยครับว่า ขณะนี้ Honda กำลังเตรียมแผนจะเปิดตัว ซี อาร์ เอฟ รุ่นใหม่ในแบบแรลลี่ซึ่งจะเป็น CRF ห้าร้อย Rally หรืออาจจะเป็น CRF หนึ่งพัน Rally คันนี้ก็เป็นได้ ซึ่งภาพนี้เป็นภาพของ CRF หนึ่งพัน แอล Africa Twin ที่จะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมความเกรี้ยวกราดในการลุยให้มากขึ้น โดยจะเป็นโมเดลที่อาจจะสร้างความแตกต่างจากรุ่นนี้ โดยมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบางอย่าง เช่น วงล้อ ยาง และอื่นๆ อีกเล็กน้อย เพื่อให้โมเดลของ CRF หนึ่งพัน แอล นั้นมีทางเลือกที่หลากหลายมากขึ้น ถ้าหากเป็นไปตามนั้นนะครับ เราจะได้เห็น CRF หนึ่งพัน แอล Africa Twin Rally อีกหนึ่งโมเดล มาเสริมตลาดให้กับตัวโมเดลในตระกูลของ Africa Twin นั่นเองครับ ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเราอาจจะได้เห็น บี เอ็ม ดับเบิลยู รุ่น อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส Rally ในต่างประเทศ ก็คาดว่านะครับ CRF หนึ่งพัน แอล อาจจะมี Rally ออกมาประกบด้วยอีกหนึ่งโมเดล ตลอดช่วง สอง ปีที่ผ่านมาของ CRF หนึ่งพัน แอล นั้นต้องบอกเลยครับว่ากระแสของมอเตอร์ไซค์แนวทางแบบ Adventure มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายทีเดียว Honda สามารถกระชากใจแฟนๆ ได้อย่างมากมายทั่วโลก เพราะว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลายคนเฝ้ารอคอยมายาวนานนับ สิบ ปี ถ้าเปรียบเทียบกับ วี อาร์ เอฟ หนึ่งพันสองร้อย เอ็กซ์ Cross Tourer แล้วก็ต้องบอกเลยครับว่ายอดขายนั้นแตกต่างกันอย่างมากมายทีเดียว Honda ประสบความสำเร็จอย่างมากมายกับ CRF หนึ่งพัน แอล Africa Twin ในรุ่นนี้ ซึ่งเมืองไทยของเราก็มีการตอบรับเป็นอย่างดี เรื่องราวของ CRF หนึ่งพัน แอล Africa Twin Rally รุ่นใหม่จะเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ